ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางนะฮะ ของเด็กมีเซนส์นะครับน้องนะโมนะครับเนาะครับบอกเลขถูกมาตลอดนะครับ ครับตั้งแต่น้อยๆแล้วนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของน้องนะโมกับแม่นะครับ ว่าแนวทางงวด ประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 จะเป็นตัวไหนมารับชมรับฟังกันครับ
ถ้านโมให้เลขอะไรลูกจะซื้อ
อ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ืม
แล้วก็ถ้าถูกเนี่ยจะไปอุดหนุนที่คำชะโนดซื้อเสื้อ ให้เพิ่น
อือๆๆๆอ๋อ
แล้ว
ค่ะ
อืม
ชอบเสื้อ
ก็พาไปไหว้ทุกครั้ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อนี่มาจากคำชะโนดเนาะอืม
ใช่ค่ะทุกครั้งแหละ
ค่ะเอาบัดนี้ก็
อืม
แต่ว่างวดนี้ยังไม่ได้ไป
อื
ว่าทันได้ไป
อ๋อ
เพราะว่าเข้าพรรษาไหม
ม ค่ะ
ก็ทำกับข้าวให้ปู่ให้ถวายหลวงปู่ไงคะแต่ยัง
อ้อๆๆ อืม ใช่ๆ
ค่ะ
ไม่ได้ไปยังไม่ได้มีเวลาไป
อืม อืม
ค่ะเอาก่อนอื่นก็
ก็ว่าเดี๋ยว
อา
ขอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
คุณแม่
จ้า
ครับสวัสดี
น้องนะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสั
โมนะคะ
บ
ดีครับอืม
อืม
คือคุณแม่บ่ทะ
จ้า
อืม
บ่ให้เห็นหน้าเนาะค่ะเนาะ
เออบ่เห็นหน้าครับอืม
<laughs> จ้ายังอายไม่ต้องเห็นหรอก
อืม
อืม
เพราะว่าอันมาจากบารมีปู่ย่าและก็ปู่ย่าที่นี่
โอ้
จ้ะ
ครับ
เพิ่นนับถือพญานาคพี่น้อง
แมนแมนแมน
อืม
ค่ะไปคันถือเลขยามใดไปบูชาเสืออยู่คำชะโนด
<laughs> แมน
เป็นเสื้อพญานาค
อืม
ทุกครั้งแล้วค่ะ
น้องก็ชอบบ่ค่ะ
ใช่น้องนโมเขาชอบ
อืม อา
โอ้ชอบเสื้อจากคำ
อ
จะ
ืม
ชะโนด
สัญญากับเขาไว้ว่าถ้าถูกจะไปซื้อให้ทุกครั้ง
อืม
โอ
ตัวละร้อยตัวละร้
อ๋อ
้
อยเนี่ยแม่
อ๋อ
ครับครับ
ค่
ให้
อ๋อ
ะ
เพิ่นแต่ว่าเราต้องยังต้องมีค่าน้ำมันบ่
อืม อืม
โอ้
<laughs> ก็
ค่ะ
ใช่
ใช่
ไปกลับ
ใช่ครับผม
ๆๆๆ
<laughs> นั่นแหละ
เพราะ เราต้องเดินทางต้องใช้ค่าใช้จ่ายเราเยอะเนาะ
ก็เลยว่าใช่ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะ ไม่ได้ถูกไม่ได้ซื้อเยอะซื้อนิดหน่อยเพราะย่าไม่ได้ให้ซื้อรวยเอาแค่แบบพอกิน
อืม อืม
ครับ
อืม
พอค่าอาหารวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยง
อืมอือๆๆ
ครับ
พระ
อืม
ซื้อกับข้าวเลี้ยงพระอย่างเงี้ยค่ะใส่บาตร
อืม อาใส่บาตร
อืม
ทำบุญแค่นั้นเอง
อืมอา อืม
ครับ
อืม
ไม่ได้ว่าอันให้รวย
เออๆๆๆอือๆ
ท่านบอกให้พอกินก่อนแล้วก็มีค่านมให้น้ำโมนี่แหละ
อืม
โอ
<laughs> เพื่อน
อือๆๆ
้
มักนมเปรี้ยว
อ๋อนะโมนี่ชอบ
โอ
<laughs> จ้ะ
นม้เปรี้ยวอืม
เพิ่นมักนมเปรี้ยว
อืม
นั่นแหละ แล้วก็เมื่อวานก็
อือ
พอดีแม่ครูเขามาขายลอตเตอรี่เนาะเพื่อนก็กดเลขให้
ครับ
อืม
อืม
ก็เลข 3ตัวนั่นแหละที่ให้ไปน่ะ
อืม เพิ่นกดเลขให้คนขายลอตเตอรี่
กดจะซื้อไงแล้วทีนี้เพื่อนบอกว่าไม่มีเดี๋ยวเพื่อนเอามาให้ก็เลยสั่งไป
ครับครับ
อ๋อ
แล้ว แม่ครูที่เขาขายอยู่เมืองเลยแม่เขาเอามา
อือๆๆ
อ
อืมๆ
ขายให้
โอ้เขามาถึงนี่
ืม
แมนคราวที่แล้วก็อันให้อะไรนะ297ใช่
อืม
อืม
ไหมอันแม่ครูเขาให้ 72
อ๋อ
ครับ
ไม่งั้นก็ถูก 3ตัวท้ายหนู
มันออกเลขหน้า เออสามตัวท้ายอืม
ว่า
สลับกันนิดเดียว
โอ
งว้ดนี้คน
ครับผม
<laughs> จ้ะ
ขายลอตเตอรี่มาขาย
นะ
อืม
ให้ยังคะ
มาแล้วค่ะแต่สั่งเขาไปแล้ว3 ตัว
อืม
เขาจะเอามาใหม่
เขาคือถ่ายสมมติถ้าเขาซื้อให้เราแล้วเขาจะขายไปเลย
อืมอื
อ๋อ
ถ้าถูกก็เลยบอกเขาว่า
ม
ถ้าถูก แม่ครูก็เอาเงินมาให้นโมเด้ออย่างนี้
โอ้ครับผม
อื
<laughs> จ้ะ
ม
คือน้องนี่บอก
จ้ะจ้ะ เขาจะจิ้มทางโทรศัพท์ใช่
ประจำ จิ้มทางโทรศัพท์
ใช่ใช่
อืม
โอ้จะมีเซนส์นะฮะ
เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ย
โอ้ครับ
แล้ว
ก็จะตรงเลย
วันสุดท้ายก็จะตรงเลย
ใช่ <laughs> ส่วนมากนะเพราะว่า
โอ้
ปู่อ่ะให้อัน2552ฝันใช่ไหม
ครับครับ
แต่นโมให้532หนูก็ซื้อ
532
อ๋อ
255335นี่แหละแค่นั้น
ครับ อืม
แต่วันท้ายๆนะเขาจะกดเลยตรงๆ
ครับ
แต่นี่คือเราขอเขาซื้อลอตเตอรี่เขาก็เลยกดให้3ตัวก่อน
อืม ครับ
เผื่อจะถูก3ตัวหน้าบ้าง3ตัวท้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้เผื่อจะเป็นอาหารกลา
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าใ
งวันหรือไปต่างประเทศ
อืมใช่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 
ห้แม่ครูไปแม่ครูก็ถูก3ตัวหน้า
ครับ
อืม
อืม
แกบอกได้ค่ารถพอดีได้ค่างวดรถ
สามารถไป
อืม
อืม
ต่างประเทศได้ใช่ไหมครับเนี่ย
เบอร์
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเนาะ
เออ
โอ
<laughs>
้
นั่นแหละ ก็ขอบารมีปู่ศรีสุโธที่ย่าศรีปทุมมาทุกครั้งอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นจิ้มให้ตัวไหนนะคะ
ขอท่าน 1147
147
147
147 อ๋อ
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่แหละสั่งลอตเตอรี่เพื่อนไว้นั่นแหละ
อ
ครับ
ืมหนึ่ง
แต่เผื่อจะถูก3ตัวหน้า3ตัวท้ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ครับ
จ้ะ
ใช่ครับใช่ครับ
สองตัวไม่มีเหรอคะ
อัน2ตัวย่าค้ำย่าคูนะคะ
ครับ
ที่เป็น
อืม
ตะเคียนเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ค่ะค่ะเห็นค่ะที่แกะสลักเป็นหญ้าอืม
ที่ให้อัน58 น่ะพอดีลุงไอติมอ่ะขอเลขกับลุงเมื่อกี้เนี่ยที่ซื้อ5แท่งลุงให้58
อ่า
อื
ครับ
ก็เลย
อืม
ม
บอกไปเผื่อจะถูก
อ๋
อื
ค่ะเป็น
เพราะย่า
อ
ม
ค้ำย่าคูณบางทีก็มาให้
แนวทางเนาะ
โอ
อื้
ครับ
ม
จ้ะ
อืมแล้วน้องน้องนี่อยู่ไหนไม่อยู่เหรอคะ
น้องนอนอยู่ข้างบนบ้าน
อ๋อนอน
อ๋อกำลังเล่นอยู่
ใช่
อ่าไม่
น้องนโม
อืม
ไม่ลงมาถามสักหน่อยเหรอ
อืมยังว่าอยู่เนาะ
เออพอได้กดสักหน่อย
อืมอืม อ่ะลงเอามาให้น้องเอามา
โชว์ตัวสักหน่อย
นี่ไงมาแล้ว
กดให้นะเออ
นโม
ค่ะ
นะโม
นะโมมานี่เร็ว
โมเอ้ย
มานี่มาลูกมาแล้ว
นะโม
อืม
ต้อง
มา
โอ
นี่แหละนี่เขาจะเป็นแบบเนี้ย
้
อืมอืมอืม
ครับ
แต่ว่าตอนเกิดอะเพื่อนให้ตัวแดงๆใช่ใช่ปู่กับย่าก็ได้อยู่แล้ว
มีตัวเลขขึ้นเต็มตัวเลย
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนได้ไหมคะ
นี่ค่ะปิดแล้วค่ะ
สัมภาษณ์สักหน่อย
นั่นแหละ
สวัสดีครับลูกสวัสดี
นั่งก่อนครับนั่ง
นั่ง
ครับ
ก่อนนั่งก่อนเออ
ก่อนแล้วเขาจะไม่ค่อยชอบใส่ทรง
โอ้ไม่ให้เห็นหน้าเนาะโอเค
อืมไม่ให้เห็นหน้าค่ะสวัสดีค่ะน้องนโม
นั่นแหละ เนี่ยทาแป้ง รู้จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้า
ตอน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เด็กๆตัวเลขขึ้นเต็มตัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือบอกเขา
โอ้ วาย
เนี่ย
โอ้
<laughs> ปู่ย่า
เออ
อืมอืม
พญานาค
โอ้ย
อืม
ครับ
อ่ะ
เป็นทักทาย
ครับ
นี่
ครับครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สาธุก่อนสาธุ จ้าก่อนจ้าก่อน
สาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
เดี๋ยวพี่ให้ขนม
น้องนโมครับ
ะ
นะ
นะ
อาย
อ่าสวัสดีค
<laughs> อาย
อ่า
รับสวัสดีครับ
น้องพี่อาย
เดี๋ยวชื่อนมหน่อย
โอ้ย
เอานมมานมเปรี้ยวมา
<laughs> อ่ะนม
ฮัลโหล
พี่ให้นมเปรี้ยวอ่ะส่งนมเปรี้ยวให้นั่นแหละนั่นแหละส่ง
อืมสั่งนมเปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้กัน
ให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน
ติด ติดอันนี้
สาธุอ่ะ
เอาเป็นพิธีเป็นพิธี
อ่ะ อ่ะเอา
สาธุก่อนจ้าก่อนจ้า
สาธุก่อน
นี่
อ่า
โอ
เอานม
อุ้ย
้ค่ะ
เปรี้ยวด้วยเอานมเปรี้ยวด้วยพี่ให้นมด้วย
มันติดอันนี้ครับ
นั่นน่ะเร็วเร็วเร็ว
เออ มันติดดิ
อ่ะ
สาธุ
อืม
อืม
เออ
ไปใส่ในพานย่านไป
โอเค
อืม
ครับ
โอ
เป็นยังไง้ลูก
นี่แหละเขาให้แค่นี้แหละของเขา
โอ
อื้
อืม
ม
โอ้เด็กน่ารักครับเป็นน้องน่ารัก
น่ารัก
อืมเป็น
มากเลย
เนาะแต่เพื่อนไม่ให้ถ่ายเห็นตัวหน้า
น้องน่ารักเป็นเด็กน่ารักที่มาจากคำชะโนดนะครับ
นิ่งๆเหมือนตุ๊กตา
งวดนี้ตัวไหนลูกงวดนี้ให้ FC เขามีโชคหน่อยลูก
เอาต้องเอา กดขอเขา
อ่า เอามีโทรศัพท์ให้กดไหมโทรศัพท์ให้กดหน่อยสิ
ดูซิในนี้มีไหมเครื่องปกติเขาจะกดเครื่องนู้น
อืม
อ๋อจะเล่นแป้งอย่างนี้เป็นประจำเหรอครับ
ใช่เขาชอบเล่นแป้งกระป๋องปะของตัวของเขาเองทั้งตัว
อืม
โอ้
อืม
แล้วก็เสื้อพญานาคของเขาชอบเห็นไหม
อืมหมดกระป๋อง
อืมอืม
เขาชอบ
เลยเหรอ
หมดกระป๋อง
อืม
หมดกระป๋อง
เลย
<laughs> กระป๋องละ10 บาท10 บาทต้องซื้อไว้ให้เขา
อืม
ทาของเขา
อืม
อืม
แต่นมหวานนมจืดไม่กินกินนมเปรี้ยวอย่าง
ครับ
อืม
เดียว
กินนมเปรี้ยวอย่างเดียว
อืม
ของหวานก็ไม่ค่อยกิน
อ
เอา
อืมื
ม เอา
ในตัวเลขกดตัวเลขหน่อยลูก
พอแล้วเด้อ ไหนต้องเอาโทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์มา
ฟ้า
ของน้องนะโมกับ147กับ85เนาะค่ะเดี๋ยวไกลมือจะคอยมาติดตามกันใหม่ เพิ่นก็นับถือพญานาคเนาะค่ะ ค่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ147กับ85 85 นี่เพิ่นพ่อค้าลอตเตอรี่เขียนให้บ่แม่นเลขน้องนะโม
ครับ ครับมาจากต้นตะเคียน
เลขน้องนะโมมี147เท่านั้นเนาะ
147 ครับ
ค่ะมือเลขออกบ่เราสิให้อีกก็ว่า
วันเลขออกนะครับผม
เพิ่นกดใส่เครื่องคิดเลขเนาะ
ครับ
ครับนะครับนี่ก็
อื
FC ครับน้องนะโมนะครับ
ม ค่ะเอา
จะเล่นแป้งตลอด
จังคอยมาฟัง
เห็นน้องแล้วนะครับ FC ครับวันนี้ห้องก็จะได้
มักเล่นแป้งว่าซั่นแต่
กิน
มา
น้อยๆตัวเลข
นมเปรี้ยว
สรุปตัวเลขของน้องนะโม
ขึ้นเต็มโตค่ะ
อืม
ที่กดตัวเลขให้นะครับตัว FC ครับ กดตัวเลขให้นะครับเนาะว่าเฮาสิได้
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ตัวเลขตัวใดจากน้องนะโมแต่ว่าน้องนะโมก็ให้มาแล้วครับ FC เขียนนะครับแนมดู
คือเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์อยู่ค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางค่ะ
เอา ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องนะโมนะครับเนาะถ้าชอบแนวทางของน้องนะฮะก็คือน้องนะโมกดเครื่องคิดเลขนะครับแล้วก็มาบอกแม่งวดเมื่อกี้ก็เข้า3553นะครับผม
อาหารรายวันได้ฮอดมื้อเลขออกเฮาก็
ครับก็บอกมาทุกงวดนะครับบอกปู่บอก ญาติโยมที่นี่นะฮะถูกเป็นประจำนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่น้องโมแล้วก็น้องโมแล้วก็คุณพ่อนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ